กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนสุหมองสุบอน ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะ ที่เขามาพบมา ที่เขามาติดตามชมส่องเป็นการอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านมันเนี่ยบ่เป็นก็ลงมางาน งานเฮือนดีพี่น้อง ก็เอิ้นว่าเฮือนดีนะพี่น้องเฮือนแบบคนเสียชีวิตอะไรพี่น้องเป็น ญาติทั้งผู้ใหญ่บ่าวเบนเนี่ยพี่น้องก็เลยลงมาซอยเพิ่นมา เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ยามเพิ่นนี่พี่น้องหับแขกหับคนที่คนมากิน มาทานน่ะพี่น้อง มา กินทาน เข้ากับลมงัวตัวนึงพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันบ่ยากในงาน นายตำรวจเพิ่นขึ้นปกซ่องจ้ะบ่
อันโตก้อนคลอแหละ
มันมันมันเป็นธรรมเนียมสังคมบ้านเฮา
ปาดเลยพอดีแก้มเหล่าเลยฮะ
แม่นอยู่
สอง
คันบ่มีคันบ่มีอันนี้เฮาสิเอาหยังเอิ้นให้พี่ให้น้อง
ตองแต่งฮะ
แม่น
แม่นแต่ว่า
เออแขกคนมาแหละเนาะก็หับแขกหับคน
สบายดี ป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ยังสิกลับมาเป็นอนุบาลอยู่บ่เอิ้นปลาลุง
อืม ข้องัวกะลงได้ มาซอยเรือเพิ่นมื้อนี้มาซอยบ่มีแนวซอยก็เอาแห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แห้งน้ำใจเลยพี่น้องซอยกันของคนหมู่บ้านเดียวกันให้ได้แล้ว
เออน้ำใจ ซอย อยู่บ้านเดียวกันเพิ่นก็เป็น ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าอยู่ในบ้านเฮานี่แหละว่าผู้หนึ่งแล้ว
เออเป็นผู้ใหญ่ในบ้านนะ
ที่นำน้ำผ้าแต่ก่อนกันพอเฒ่านี่แหละ
แม่น
อย่าไปหาเล่นเด้ออย่าไปหาเล่น
เป็นผู้ที่ชี้นำให้
เอาพี่น้อง
เกิบคือบ่พากันถือบ่เกิบนะฮะ
ลูกให้หลานพี่น้อง
บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นแล้วก็มาเฮ็ดเวียก
เพิ่นแม่นว่า
พ่อใหญ่
ซอย
เพิ่นแม่นว่าเฮาแห้งตกหนักนี่เฮาก็ลอก
ที่เพิ่นรับตาละโลกเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ที่นำพาพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง
เป็นสิคอยชี้นิ้วสั่งลูกให้หลานเฮ็ดแบบ คำแนะนำก็แม่นพี่น้องเพิ่นก็ผ่านประสบการณ์มาหลายพี่น้อง
คายเด้อคายเด้อคายเด้อ
อายุเพิ่นก็หลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ค่ายลงมาแม่
ไปเติมไปเที่ยวไปเที่ยวเอาไปเขาไปไปโอ้ย
แปดสิบปลายเลยพี่น้องเอ้ย
แปดสิบเท่าไหร่ก็
เขาหลอดลงในตองเพื่องแล้วก็ลืบลงไปหาลูก
เก้าสิบสี่
โอ้ก็
เก้าสี่
เก้าสิบสี่เนาะ
เก้าสิบสี่ปีบ่แม่นเก้าสี่เลขเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเก้าสิบสี่ปี
ที่เว้านี่นะ
ได้เยอะ
แต่ไผอยากลองก็ลองนะเนาะ
ย่านมัน ย่านมันเฮ็ดได้ขา
ไม่กลัวหรอก
เล็กน้อยเนาะขากระต่ายที่มันคือ ตีกับบ่ลงแท้
โอ้พี่น้องสดมาหาว่าสิสดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาส่วนเขาส่วนไว้นั่นแหละนั่นแหละ
พี่อะสดๆใส่แจ่วแบบบ่ได้ต้มเลยพี่น้องแบบกินแบบ
แก่บ่
ตัดเอานะ
นั่นเลย
ตาละกระปุกแล้วนะ
ฮะ
ที่ที่มังอ่อนนะ
อันนี้ตับ ตับหวานๆเลยพี่น้อง
แก่เหรอวะ บ่ลืมบอกก่อนบ่
ตับสดๆแบบเนื้อโอ้หวานมากเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อืม
พี่อะกับพี่อะสดแบบบ่ต้มเลยพี่น้อง
ลง สันกันยังทันได้ออกเด้อนี่
ดีเข้าไป
ไปแล้วอยู่พุ่น
กลับไปกลับมาเลย
ที่บุกี้ตกปุก
มันบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นพี่อะตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่เอาบ่เอา
บ่แม่น
บ่ผ่านแล้วพี่อะตัวนี้
เลยก็ได้ นี่พี่
เคยเคยน้ำพูนบ่ได้เขาใส่
นี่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 
ยังจะไปหลอก
เอาตัวมีน้ำนี่นะลูกนี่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 
แม่นแม่นแม่น
ใส่เพียร้ายแหละมันเหนียว
ตัดโลดนี่นะ ตัดโลดนี่นะ
เอามาเพี้ยสิใส่นี่
ขั้นโพ่นพู
น้ำพูนพุ่นนะ
น้ำโพ่นใส่น้ำ
ตัดนี่ตัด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 พอพอ
จังบ่เหนียว
พอแล้วเพี้ยเพี้ยบ่ได้
เอาน้ำโพดใส่ป่ะเนี่ยเอา
ดีครับมันเอาไปเลย
อ้าว
หลายบ้านอยู่น้ำกันมันนี่
จะเข้าไปใช่เลย
บ่
ใครเอาไป
อ้าวปั้นให้นี่
ตึง
แล้วปล่อยมันละแจวแม่นบ่น่ะ
เติมลงไปเลย
เออบีโอ้บี
เออบี
พอพอพอคือ
เบิ่รถน้ำมันยังคมนะคมใต้บ่เรื่องแล้วนะ
เกี่ยวไหม
เอาจะเป็นลมเลยไปเดี๋ยวคมนะ
เออโทษโทษโทษ
ห่วยหมูนี่
กูสิลองเบิ่งนี่ตับย่อนกูเคยกินนะ
อ่า บ่เคยจะถือได้นิยน
ยืมแน่ผ้าจากพันหาง
อย่าไปกินกระทั่งเลยนิดหน่อย
นี่ปานนี่
มึงเด้อมึงเด้อ
ตัดทีลายๆในมือ
โอ้ตกเลย
มึงเด้อมึงเด้อ
เอาเอา
ก็ใจเย็นก็สิลองชิมซะก่อนมันเป็นอะไรก็สิบอกดอก
มาพี่น้อยจัดหนัก เบิ่งสายโหดโอ้ยเอาคนก่อน
แจ่วนั่น โทษโทษคนแจ่วก็เด้อ
ไล่เน็ตใช่นี่นะ
คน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 
มึงดูตัดนี่เด้อ
แล้วแต่โตเลยอาณามาก็ได้
ขอโทษขออภัยนะเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านคนใดที่บุกินดิบนะพี่น้องเนาะ
เอาสิมาปั้นอันนี้ใส่ให้นี่มันบ่หลายนะ
เขาเป็นเสือเป็นหมูเสือพี่น้องหมูแห้งเป็นแห้งหมูกาเป็นกาได้พี่น้อง
ไปไปไปเอามาเขาบ่ให้ดอก
นั่น
โอ้ยเขาเลยยอมโหลดยูทูบนี่
หม้อก็ได้เอาหม้อเลยปั้นไปใส่ครัวเลย
ไปอาย
ที่ทายเอาข่อยพี่นะ
อะไรนะใส่น่ะบ่
อืม
น้ำนะ
เอาก็ไปน้ำหมูนะ
เออ กินอะไรดีแล้วอ้าสำนั้นละ
เด้นะเข้าไปก่อน
ตับสดพี่น้องตับสด
ปาดในโลดนี่
อืม
สดสด
เอาละแม่ทางน่ะสิโจอยู่
มาหาโมเมนต์บ่เท่าดอกสดสด
นี่มีดนี่เอาเอา
บ่เท่าโหดกว่านี้
เฮาเฮาโหดของเบาเท่าเด้
โอ้ยจะท่องทั้ง
อู้บ่
เออ
นะ
มันกับโพดเฮาน่ะค่าโค้งเลยนะ
ค่าโค้งบ่
เอานี่
อะไรนะใช้เบนถ่ายนะแม่คลิปฮะ
เบาเท่าแล้วยังไปซื้อแถวตลาดได้
เออ
เบน
โดยโดย
ถ่ายนะแม่คลิปฮะ
ถ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาลงท้องซอยดีกว่านี่ตอนใหญ่แท้นี่
โอ้โตพี่น้อง
บ่ได้เพี้ยมันนี่อย่า
ไง
นี่พี่น้องนี่
ไปเอาได้สินี่
อืม
คาคอได้เนี่ย
สดสดคันหน้า
คันไทหน้าเด้
เอาเบิ่งดีกว่านี่สิกินให้เบิ่งนี่
เอาทางนี้ซะ โอ้ยแหล่เอายาวๆลิ้นนะ
วิ่งสายคนวิ่งสาย
โอ้ย
อืม แซ่บๆพี่น้องครับ
อืม
แกบแกบกาบกาบ ตายบ่เรื่อง
เราค้ากินบ่ได้พี่น้อง
จะได้พาพาเสนามันนะ
เขาเขาเอาไปล่าง
เออมาดูมันคันคันหน้านะ
บ่ได้ม่วนนะเฮ้ย
ซอยไหมในคันไทหน้านะ
ตากแดดนั่นนี่นะ
ไม่น่าเขานะ
ไปนะ
โอ้ยขอใจหลายๆเออ
เอา
ยัง
แบบหยักพี่น้อยขอโทษขออภัยมันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปน้ำเขาผู้เขาบ่แซงไปละ
โอ้ย
ฮะ
ไปทางไหน
เจ้าอยู่ล่างอยู่นี่ก็ได้
มันคือตัวบนหยาบ่อน
ไปพูดแล้วเขามองเขาสี
ตัวนี้
น้ำเขาไปนี่เฮือนแล้วนี่
ก็ได้พี่น้องก็ได้
อืมอืม
ต้องหยาไปนิดนึง ลองตัวไหนอยู่ลองตัวไหนอยู่
ลองสันดูบัดนี้
สันบ่
อืมโอ้ยบ่มีบุญอะไรบ่ได้กินได้สันนะ
โมเมนเทอร์ได้เนาะ อืมเอามีดมาดู
อะไรเด้
โมเมนเทอร์ได้เนาะสัน อืม
<coughs> บ่มีบุญปากหรือบ่ได้กินได้สันน่ะแม่นว่าได้เหมือนเฮาเว้าได้เฮาก็เป็นเคยมาหลายหั่นนะ
ตัวคนกระโดดคน
อืม
สันนี่เขาสิไว้ให้
เออเอาลงไว้ลง
หับแขกผู้ใหญ่เพิ่นน่ะนะ
เออเอาเดี๋ยวบ่สนใจ จับไปทางนี้มันสิติดเอ็นมานำเดี๋ยว
เอออันนี้เฮาก็เป็นงานพี่งานน้องซอยเรือกันก็กินไปนํกัน เฮาก็บ่กินเบิดบ่กินเสียงดอก
มันก็จะบ่เบิดดอก
แม่นแต่ว่าอื้อ
นี่กระโดดก้นมันนี่
ตัวนี้ก็ได้เออ เบิดกะ
ถอยใส่ได้นี่
ตัวไหม ขนาดตัว
โอ้โหตัวเบ้อเบ้อ
ทำยังไงทำยังไงครับ
อืม
ให้เขาจับกล้องให้หน่อยเจ้กินก็ได้
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
เขาจะเห็นสิ
ใส่ เอฟ ซี ครับแน่เนาะ
อืม มาจับกล้องให้นี่จีกินให้พี่น้องเบิ่งหน่อยจี
เบาแพงว่าใช่หนอ
ขี้โลกาจริง
ปั๊บมันคือสี่คูณสี่วะอันนี้
เออ
โทรมาอันโทรมา
พอประเทศของบางมันก็กลายเป็นสี่คูณสี่
ขับเพื่อนสีล้อเลย อืมพี่น้อง
เอาสอดเข้ามาเราได้
มองเขาจะ
ดีล่าแล้วบริโซ่ได้
ลงซุป
โอ้ยแดงๆเลยพี่น้อง
ใจเขามักทางนี้เขาก็ซอย พวกซอยก็ได้ เขามักหมอลำเขาก็ซอยหมอลำ
โอ้เป็นตาพิษได้พี่น้อง
บัวเพชรบัวเพชรเอาเลย
โอ้เฮ็ดบ่
เบื้อ เป็นขบวนเลยพี่น้องมันนี่มีแต่เสือโหดๆเลยพี่น้อง
บ่เขาเจ้า
มีแต่เสือดิพี่น้องมัน
ลงลงซุปนี่ ยาก
ปาดมานะกว่าตับนะ
ฮะแยกๆกันไปเด้อตับเด้อตับวันเด้อ
จักแหลกบ่แหลก
เตะกับโก้เลยนะมาลุ่มมารวยเตะกับโก้เลย
เตะเขาโก้เลย
โคตรกูจุดก่อนพี่น้องเอ้ย โคตรกลัวถูกคลิปคลิปนี่อันตรายแห้ง
อืม
เอามามองที่บ้านใส่ก้อน
ท่านอยู่น้องข่อยมันอยากใช้โหดอยู่นะ
ใช่
เอ้าจุ๊บเจ้าลุย
คักชุดเลยตัวนี้นะ
เป็นอะไร
กินข้าวกินข้าว
เอ
อืมข้าวบ่ได้มากินน้ำเนาะ
อลืมมากินข้าวพี่น้องเอ้ยบาด
กินแต่
ได้ห้ามกินส้มตำด้วยนะ
อาหารเนาะ
อ๋ออืมไปจำเพิ่ง คนอื่นสิบ่จำ
มีดิที่ทอดข้าว
เพิ่งอ่ะคุณนะไปแค่พุ่น
ไปกินอยู่พุ่นรถ
ห้าข่าวมาแล้ว
ไปแค่พุ่นไปแค่พุ่นจะเอาข้าวมา โอ้
ไอ้ผมคือไปบายพูนบัดนี้บ่คือบ่มาจับน้ำหมูเนี่ย
แล้ว
จับเลยบ่
เอ้า
คนบุคนบุกินดิบเลยเรา
โอ้อย่าบอกนะคนไปกิน
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันเข้มมากก็เพิ่มน้ำมันก็จางเลยเนาะ แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่
สุกหรือได้หยัดเขานี่นะ เหาะน้ำเหาะ
โตจัดไป
อบบ่ อบป่นนะ
พี่อะบนโบราณเขาต้องปั้นเอา ไปให้
ทกปั้นใส่หนึ่งก็จังหน่อยหนึ่ง
ไปได้ให้เงา
ถามถามไปก่อนก่อน
คักบ่เฮ้ย
โอ้มันก็มดคักนี่
บ่
สุดยอด
แหละฉันเขาได้เสียสีมัน
มันจะเข้มเนาะเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ
เบิ่ง
ใช่หมากระบอกมันอยู่ใช่ระบาด
ขาหมูแห้งเป็นแห้งขาหมูกาเป็นกาคือเพิ่นว่าเลยเด้พี่น้องเอ้ย
เขาก็ไปแล้วเนาะ
เอามายังบัดเนี่ย
เศร้าเศร้าหมากระบอกแล้วบ่
บ่เห็นเขาอีกแล้วเขาบอกให้เอาลงล่างก่อนเกี่ยว
มันกินตัวหมูซอยไปให้แล้วก็บ่
ก็ใส่ยางเอาฉีดเอา
ใจบ่ถึงนี่เบิ่งบ่ได้เด้พี่น้อง
อืม
ก็เบิ่งให้บ่าวเบนเด้อเอฟ
ใส่ยางเลยจะใส่เจ้าเฮือนเขานะ
ซีทุกท่านเนาะ
นี่ไล่ไปเลย
อืม
แล้วเลยก็แล้วเลยซ้ำนี่แล้ว มีแต่ไปไหว้รถเอาเขาไหว้รถฮะ
ล่างในทางนอกคนแล้ว
ที่พัดรถพัดรถ
ง่ายบ่
มามากินแล้วข้อนี่แล้วเขานะ
ตัวทางในมัน
บ่พัดรถ
ไปโลด
เราข่าวก็มีบ่พอ
ฮะ
เราข่าวก็มีบ่ลงวัด
โอ้บ่มีเลย
ก็เอาอีแดงใส่จักหน่อย
อืม จะน้อยยาคูมาเนี่ยเพิ่นก็ซอยจ้ำแล้วเด้อฮะ
เอาแม่แม่ เออ
อืมกินตัวนี้เออกินตัวนี้แล้วมันขังเอาเป็นที่บ่เว้าโม่พูดมาตายเลย
เอาบ่
ผู้นำเขาก็มาได้พี่น้อย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
พี่น้องนะ
เออเออ
ผู้นำผู้ใหญ่
แต่ว่าปัจจุบันนี้ทางญาติพี่น้องเฮาก็ได้มาช่วย
แล้วหมกวิกนะ
โอ้ย
เอาไปสีด
เรียกงานเนาะหรือว่าได้
น้ำออกเด้อเปล่า
ค่าเนื้อคือสัตว์เป็นงัวนี่แหละเนาะเพื่อว่าต้อนรับบรรดาพี่น้องเฮาที่ว่ามา
ใส่นี่ละ ล้างแต่ทางนอกมันออก
มา
ร่วมในงาน อืมศพอ่ะพี่น้องถือว่า
อ่ะตัวนี้
สดๆร้อนๆเด้อนี่เด้อ
สดๆเลยพี่น้อย
เออก้อยเสียเตี้ยนี่โอ้ย
เขาเอิ้นเอกเอกอยู่พุ่นละบัดนี้
<laughs> สดๆร้อนๆ
ยัง
อืม <laughs>
โอ้แซ่บๆพี่น้องแจ่วขมๆ
เออ
ล้างแต่ทางนอกมันนั่นแหละเหลือแต่ทางในมัน
แก้วก็เห็ดคักเลยนะ
อืม
โอ้ผ่าอามาเลยพี่น้อย
คักขนาดคักขนาด
ผ่าขี้ริ้วห่อทอง
อืม
ขมตายเมาเรื่องพี่น้องเอ้ย
โอ้ยของอามาบอกคมได้บีตรงเลยเด้
ลุย
ใส่บีบ่นี่นะ
โอ้บี
โอ้ยใส่แล้วทั้งบีทั้งเพียแล้วนายไผ
นายเด้ นายเนี่ยไปกินนั่นมุมแก้วคือจากตาย เฮ็ดให้ก็ไปทำ
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ด
อ้าวก็เฮานี่เห็นมันเผายังว่า คนนี้คนหิว
ปันตัวนี้เลย
เออซ้ำนั้นแล้วแล้วไป
มาหาเอ้า มันบ่ได้นะคำบอกเอาจับตัวนี้
ท่านแล้วแล้วยังติดโตเล่นลายเพีย
บอก
สดบ่ฮู้ยังสิว่าสดส่ำใดพี่น้อยโอ้สด
บอกไปเอาตัวนี้ให้ซอยวะ
ใส่อันถ้วยน้อย
สด สดทุกวินาทีเลยพี่น้อง
สดฮ้อน
อืม
น้ำปลาใส่ถ้วยน้อยมาจังหน่อยพวกนี้ก็ปั้นน้ำใส่
มัน พิธีสิเข้า โมแมน
มาโลกกันเนี่ยมาโลกกันเนี่ย
เอา
เออไปเขา
ครับ
ไป
ไงยังนะมา
เฮ็ดอยู่พุ่นในพวกนั้นกำลังเก็บกันนี่
เอาพี่น้องมาให้ก็ชมมาพระควรแล้วพี่น้องก็จะขอปลดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
กระถางอีสังนะ
ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะช่องบ่าวเบนไก่หงดีเป็นสุขทุกทุกท่าน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ที่ว่าสายกินจุเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดบอกกินดิบกินแดงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำใน เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ จะขออำกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุทุกคนอยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านเด้อเจริญร่ำรวยเงินทอง